สวัสดีครับอยู่ผมเต Just A Golf นะครับในช่วง JustATEST Wedding Zone ครับวันนี้เราก็มาให้คะแนนไม้ที่ไปลองกันอีกแล้วนะฮะสำหรับรอบนี้ก็ต่อจากตัวที่แล้วครับก็คือเจ้าตัว Ping G440 Max นะครับก็คือตัวกลางของเจ้าตัว Ping ในรอบนี้นั่นเองครับ ถ้าได้ดูจากคลิปที่แล้วนะคลิปนี้ก็จะบอกเลยว่าเจ้าตัวนี้มันเป็นตัวกลางเพราะฉะนั้นมันไม่ได้เซ็ตน้ำหนักไว้หน้าขนาดนั้นครับเทคโนโลยีโดยรวมทั้งหมด คล้าย LST แต่ต่างกันตรงที่ว่าทรงหัวมันก็จะเป็นหัว ที่ ไม่ได้ดู pear shape และป่องกลางขนาดนั้นจะดู shallow หน่อยละจะดูไม่ป่องกลางก็จะดูลู่ๆนิดนึงลู่กว่านิดนึงไม่มากเรื่องลองเทียบกันดูแล้วไม่มากนะครับ แล้วก็เรื่องของ <coughs> เจ้าตัวน้ำหนักก็ไม่ได้เซ็ต น้ำหนักไปที่ด้านหน้าล่างแล้วตอนนี้จะเซ็ตน้ำหนักมาอยู่หลังกลางนะครับสำหรับเจ้าตัว G440 Max นะฮะ ก็มี loft ให้เลือกอยู่ทั้งหมด3 loft ในการเลือกเล่นนะฮะก็จะมีตัว 9 9 10.5 และก็ 12 นะครับตามสไตล์ของ Ping เนาะ ก็ใช้เลือกได้เลยนะฮะ ถามว่า3 loft นี้ ลูกที่ออกไป เทียบกับ LS ที่มี 9 กับ 10.5 สตาร์ทพอกันครับแต่ว่าลูกของเจ้าตัว Max เนี่ยมันจะลอยกว่าหน่อย มันจะพุ่งในลักษณะพุ่งขึ้นฟ้าแล้วค้างแต่ถ้าเป็นเจ้าตัว LST เนี่ยมันก็จะพุ่งขึ้นฟ้าแล้วก็ค้างๆในระนาบที่ไม่ได้เหินขึ้นอย่างนี้มันจะเป็นแบบนี้ครับ เข้าใจเนาะคือมันจะต่างกันนิดนึงแก๊ปมันจะต่างกันนิดนึงนะครับก็พูดถึงตัวหัวนะในก้านเดียวกันนะแล้วก็ เรื่องของ ดีไซน์เนี่ยเหมือนกันเลยครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ free hosel นะฮะที่ทำจากเดิมที่เป็นช่องเพื่อใส่ตัว sleeve ตัดออกเหลือช่องใส่แค่ทางเข้ากับตัวไขเลยนะครับแล้วก็เรื่องของหน้าที่บางลงประมาณ 4% ในทุกตัวนะครับแล้วก็เรื่องของ Carbonfly Wrap นะฮะที่ทำให้เสียงมันแหลมขึ้นกว่าตัวที่แล้วนะฮะเพราะตัวที่แล้วเนี่ยเจ้าตัว 430 ถ้าจะไม่ผิดมันเป็น pure Ti สำหรับ Max นะฮะกับ LST เอ้ย Max กับ SFT แต่ LST ของ 430 กับ 440 เหมือนกันคือเป็น Carbonfly Wrap แต่เจ้าตัว Max ของตัวที่แล้วมันเป็น ตัวที่เป็น Pure Titanium นะฮะไม่นับ 10K นะคือ Max เฉยๆนะ นะครับผม นอกนั้นมีอะไรที่ดูวิดไว้ไหม สำหรับเจ้าตัว Max ตัวนี้ผมว่ามันค่อนข้างเรียบ แต่ไว้ใจได้นะฮะ จะบอกว่ามันไม่ดื้อเลย Terminator ทำงานได้ดีครับทุกอย่างโอเค shape shot ได้หมด ลูกลอยง่ายสบายใจเฉิบแต่สิ่งเดียวที่ผมแนะนำสำหรับท่านที่มีพละกำลังพอสมควรหรือมี speed ที่ค่อนข้างสูงเปลี่ยนก้านครับเพราะว่าก้านที่ติดมานั้นเป็นก้าน OEM ที่ผมลองคือตัว CB เพราะฉะนั้น มันจะ ดื๋ยๆระดับหนึ่งเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณรู้สึกว่า เอ้ยมันดื๋ยมันคุณอยากจะได้ก้านที่มัน firm มากๆ คุณก็สั่งแต่ทางด้านของ Ping ใส่มาเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวที่เขามีอยู่ในสต็อก เช่นตัว Ping Tour ของเขา 2.0 ไม่ว่าจะเป็น Chrome หรือ Black นะฮะแต่ Black ก็พุ่ง Chrome ก็ Mid Flight นะฮะ อยากจะบอกเลยว่าเปลี่ยนตรงนี้นิดหนึ่ง ให้ก้านมีน้ำหนักมากหน่อย จะ work มากนะครับ เรื่อง shape shot ปกติครับไม่ต้องห่วง สามารถ shape shot ได้ดั่งใจเลยนะฮะ ไม่ได้ ยากเย็นหรือต้องใช้ความเด็ดขาดขนาดนั้นนะฮะ เพราะว่ามันสบายสบายมากๆครับมันเป็นไม้ขึ้นชื่อว่าตีง่ายอยู่แล้วครับสำหรับ Ping นะฮะ แล้วก็ตีง่ายจริง เสียงก็ดีกว่าเดิมหน่อย ตรงที่มันแหลมขึ้นนะครับ pleasing sound แหลมขึ้น แต่ก็ยังแบบ ยังเป็นสไตล์ Ping อยู่นะ แต่มันแหลมขึ้นนะครับ มีอะไรอีกไหมที่ตัว MAX จะแตกต่างกับเจ้า 3 ตัวนั้น MAX เป็นตรงกลาง เพราะฉะนั้นมันจะดู ไม่ได้เวลาเราจดหรือเราถือครับ มันจะไม่ได้รู้สึกว่า ไม้มันมี balance ที่มาด้านหน้ามาก มันจะเป็นไม้ที่ balance อยู่กลาง ค่อนข้างกลาง เพราะฉะนั้นมันจะ control อะไรได้ค่อนข้างง่ายและสะดวก กว่าเจ้าตัว LST ในเรื่องการ shape shot แบบง่ายๆ แต่ถ้าคุณต้องการ shape shot แบบเด็ดขาดแบบชัวร์เลยเนี่ย LST จะมาทางนั้นกว่า ทางนี้จะเน้นแบบสวิงตามวงปล่อยเรื่อยๆ ไม่ต้องห่วงคุณไม่ได้มีถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่อง slice อะไรมากมายตีไปเลยยังไงก็ตรงนะครับ ใส่ draw ก็ได้นะครับ สั่ง fade ได้หน่อยนะฮะ ถามว่าสั่ง fade ได้หน่อยคือ ไม่จี๊ดจ๊าดไม่จี๊ดจ๊าดไม่จี๊ดจ๊าด LST สั่ง fade จี๊ดจ๊าดกว่า แต่ต้นตอนนี้สั่ง fade ก็จะได้แบบ baby fade เบาๆแต่ดันไปเลย <laughs> นะครับ มีสองอย่าง ก็อย่างที่บอกครับแนะนำว่าถ้าคุณมีพละกำลังเปลี่ยนก้านเพราะผมลองแล้วดื๋ยชิบเป๋งเลย มันดื๋ยมากๆดื๋ยจริง ๆ นะฮะ แล้วก็ถ้าแนะนำก็อย่างที่บอกไปว่าแนะนำพวกตัว mid kick หรือ high kick ไปเลยนะครับสำหรับคนที่มีพละกำลังแต่สำหรับคนที่เน้นง่ายๆ สบายๆก้านเดิมติดมาพอแล้วครับนะฮะ ถ้าแบบว่ามือใหม่อะไรจริงๆอะไรอย่างเงี้ยก้านเดิมๆมาพอแล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากมาย นะสำหรับไม่มีแรงก็ มือใหม่มากๆ ผู้หญิงอะไรเงี้ยก็ใช้ก้านเบาๆไป นะครับ แต่ถ้ามีพละกำลังหน่อยหรือว่าแข็งแรงหน่อย 60 กรัมขั้นต่ำ ไปสั่งเลย 60 กรัมขั้นต่ำคุณจะมาแบบ 50 60 กรัมขั้นต่ำเพราะอย่าลืมว่าเจ้าตัวนี้เป็นตัวที่เป็น คาร์บอน composite แล้วมี crown คาร์บอนแล้ว เพราะฉะนั้นหัวมันเบา total weight เบาลงแล้ว เพราะฉะนั้นคุณเพิ่มน้ำหนักก้านได้ครับ มันไม่ได้หนักเกินไปนะครับ ลองดูครับลองดูนะฮะ ตามทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมา อยากจะบอกว่ามันก็เป็นตัวตีง่ายที่ไว้ใจได้อยู่เหมือนเดิม ถามว่ามีอะไรวิดไว้วูดวิวมากกว่าเดิมไหมเสียงที่แหลมขึ้น สีฟ้า แล้วก็เรื่องของ สิ่งที่ผมชอบจากโลกนี้คือความสบายในการตี ตีโดน มันจะรู้สึกนวลขึ้น เพราะเสียงมันแหลมขึ้น มันไม่ได้ทรงเหมือนกับ Callaway นะที่เสียงแบบป๊ากแล้วแหลมแล้วแข็งเป๊กไม่ใช่ นี่เสียงโทนแหลมขึ้นเพราะเหมือนกับ เปลี่ยนมวลจากไทเท <coughs> มาเป็น Carbon Crown เพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะไม่ได้แบบแผดซ่านอะไรขนาดนั้นเสียงมันก็ยังคงเป็น Ping ครับ แต่ว่าตามที่เคยบอกว่าวัด tone range ในคอมพิวเตอร์กับเครื่องตัดวิดีโอแล้วเนี่ย โทนแหลมมันเพิ่มขึ้นนั่นเองครับผมประมาณนี้นะฮะก็ทั้งหมดทั้งมวลขออนุญาตให้คะแนนนะครับสำหรับเจ้าตัว Ping G440 Max ตัวนี้นะฮะ ผมให้อยู่ที่ 9 คะแนนครับ ถามว่าทำไมให้ 9 คะแนน มันไม่หวือหวาไม่อะไร consistency ค่อนข้างสูง น้ำหนักเบาลงเล่นง่ายขึ้น เสียงไม่ได้น่ากลัวเหมือนตัวก่อนๆสองตัว นะ ก็ออกมาเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะ เรียกว่ากลมกล่อมก็ได้ครับผม feeling ตอนตีก็นุ่มแน่น นะฮะนุ่มแน่น เดี๋ยวก็จะมีคนมาแซวบอกว่ามึงเปรียบเทียบเป็นอาหารอะไรอีก ก็จะบอกว่าเหมือนบาเก็ตเลยเหมือนขนมปังฝรั่งเศส นะฮะเหมือนขนมปังฝรั่งเศส แต่ต้องเป็นขนมปังฝรั่งเศสที่ ไปปิ้งนะ หรือไม่ก็ไปเข้าไมโครเวฟหรือไม่ก็ไปเข้าไม่ไมโครเวฟ เข้าเตาติ้ง ต้องเข้าเตาติ้งนะ <laughs> คุณไม่เข้าเตาติ้ง Ping มันจะรู้สึกอย่างนั้นแหละ เหมือนขนมปังบาเก็ตนะครับขนมปังฝรั่งเศสนะฮะ ก็ นอกจากเป็นอุปกรณ์ในการตีกอล์ฟที่ดีแล้วเอาสำหรับ ลงโทษบุตรหลานท่านที่ ไม่ฟังได้นะครับ <laughs> เหมือนขนมปังบาเก็ตแหละ <laughs> เด็กๆเคยโดน เนี่ยงี่เง่าตอนเรียนประถมนิดนึง หมาม่าก็เลย ไม่ตีด้วยไม้แขวนเสื้อแล้วตอนนั้นนะตีด้วยขนมปังบาเก็ต <laughs> เจ็บพอกัน แต่พอตีเสร็จ พอเข้าเตาติ้งมาอร่อย <laughs> ประมาณนั้น ประมาณนั้น ก็ยังไงอย่าลืมไปลองกันด้วยนะ แล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่ารู้สึกยังไงอะไรยังไงกันนะครับ นะฮะก็ตามนั้นเลยครับตามนั้นเลยนะฮะยังไงก็ไปลองก่อนนะ เพราะว่า ทุกคนจะมี feeling ที่ไม่เหมือนกัน ทุกคนจะมี standard ที่ไม่เหมือนกัน ไม่มี standard เดียวบนโลกครับนะ standard เดียวบนโลกไม่มีนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง custom ให้เราเข้ากับ standard ของตัวเราทั้งหมดนะครับผม standard ที่มีที่ทุกคนเห็นมานั่นคือ standard การผลิตครับ นอกนั้นคือ fitting ได้หมด custom ได้หมด tailor made ได้หมดนะครับ made ขึ้นมาเลย made to order ได้หมดนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปลองแล้วลองเปรียบเทียบกันดูนะครับ ส่วนก้านที่แนะนำให้ใส่สำหรับตัวนี้ ตัวนี้ผมอยากให้มาใช้ฟูจิคุระเพื่อเพิ่มความง่ายสำหรับคนที่ขี้เกียจนะครับ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งตัวนั้นมันชื่ออะไรนะ เฟอรูก้านะฮะการเฟอรูก้าก็ ลองมันดี นุ่ม ถ้าใส่ LST มันจะบู๊แต่ถ้าใส่เจ้าตัวนี้มันจะนุ่ม นุ่มเลย นุ่มนุ่มเลยนุ่มนุ่มบอกอย่างที่บอกเหมือนเอาบาเก็ตเข้าเตาติ้งอ่ะออกมานี่นุ่ม สบายสบายกินกับซุปข้าวโพดซุปเห็ดนะใช่เลยใช่เลยประมาณนั้นเลยครับ แล้วก็ <coughs> ให้อีกอันหนึ่งที่แนะนำเลยนะ และสายญี่ปุ่นเลยนะ 2AD จะ CQD IBB ถ้าหาของได้ GT GC GP ถ้าหาของได้ DJ ถ้าหาของได้ ใส่ได้เลย ช่วยยับยับช่วยเยอะมาก Speeder ก็ได้ครับ แต่ Speeder NX อะไรพวกนั้นผมไม่ค่อยชอบเพราะมันดีสำหรับผมนะ แล้วก็ ถ้าคุณจะไป Vanquish อะไรก็ได้ครับ เพราะตัวนี้มันทำมาเป็นกลางๆ ให้คุณแต่งได้เต็มที่ คุณจะทำให้มันเป็น low ก็ได้ทำให้มันเป็น mid ก็ได้ทำให้มันเป็น high ก็ได้ ใส่ได้เลยครับเต็มที่นะครับสำหรับเจ้าตัว Max นี้นะครับ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่ติดตามผมมานะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะฮะ แล้วก็มีอะไรมาพูดคุณได้ครับ คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับ หรือถ้าถามอันไหนที่มันค่อนข้างยาวนิดนึง แนะนำว่า คอ Facebook หรือคอมาที่ IG จะสะดวกกว่านะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวขึ้น QR code ของทางด้าน ตัว Open Chat ให้นะครับ แล้วก็มี QR code สำหรับ Donate ด้วยนะครับคุณนะครับ ที่สำหรับพัฒนาช่องนะครับ ตัว QR code ของทางด้าน Open Chat สามารถ พูดคุย live talk กันได้นะครับ ก็ถ้ามันเด้งขึ้นมาเมื่อไหร่เข้ามาคุยได้เลยครับ อย่าอายอย่าอายเข้ามาพูดคุยได้เลย นะจ๊ะ เข้ามาพูดคุย ได้ทุกเรื่องยกเว้น เรื่องการเมืองยิ้มตรงยิ้มตังนะไม่เอาอะแต่คือเฮฮาปาร์ตี้ลุยไร้สาระ หรือมีสาระก็ได้ เพราะเป็น community ที่จะมี first opinion second opinion third 10 11 12 opinion ให้ทุกคนช่วยการตัดสินใจในการเลือกเล่นไม้ หรือการตัดสินใจในการเล่นสไตล์ไหนอะไรอย่างเงี้ยครับทดลองอะไรเงี้ยได้หมดเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับนะฮะไม่ต้องกลัวนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง member ก็อยู่ข้างล่างนะครับ ยังไงก็ลองกดและลองอ่านกันดูนะครับ ไม่เข้าใจยังไงก็ถามได้นะจ๊ะนะครับเอาไว้พัฒนาช่องขอบคุณนะครับ <coughs> นอกนั้นมีอะไรอีกไหม FM 99 Radio ครับ ผมจัดอยู่ พฤหัสศุกร์นะครับ แต่ถ้าได้ยินผมหลายวันหน่อย คือแสดงว่ามีคนไปเที่ยวนะครับผม ก็9โมง10โมงช่วงกอล์ฟคลิกครับ ดูทาง YouTube ย้อนหลังเขาก็ได้นะจ๊ะ หรือฟังสดก็ได้ ส่ง SMS มาคุยกันได้เลยนะครับผม อ่ะ ก่อนจากกันไปต้องขอบคุณสปอนเซอร์หน่อยนะครับ สปอนเซอร์ของผม อันดับแรกคือโปรเกียร์ครับ ใช้ ไม้ของโปรเกียร์มาเนี่ย ดีมากเลยนะครับ custom มาพอดีตัวแล้วก็ง่ายมากๆเลยนะจ๊ะ แต่ว่าอย่าลืมว่าที่ผมลงบ่อยๆ คือผม custom driver ใช่ไหมว่าผมเลือกตัว driver ที่ง่ายที่สุดของโปรเกียร์ก็มีร้าน custom ที่ซี้กันก็คือร้าน CNX ครับผม CNX ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่โอ้โห เรียกได้ว่าเข้าไปถึงปุ๊บ เคลียร์ทุกปัญหานะจ๊ะเคลียร์ทุกปัญหาคือทำให้นี้หน่อยทำให้นี้หน่อยแล้วก็ทำให้ไม่มีหืออือแต่ถ้าอันไหนที่ไม่ควรหรืออันไหนที่ อย่าเลยเขาก็จะเตือนนะครับยังไงก็อย่าลืมไปนะมีทุกอย่างมีหลายอย่างมีก้านให้ลองเพียบนะครับผมแล้วก็อีกหนึ่งแบรนด์ที่เป็นแบรนด์คู่กับกอล์ฟมานานครับก็คือแบรนด์รองเท้าอย่าง FootJoy ตอนนี้ได้รองเท้า FootJoy มาใส่แล้วนะครับขอบคุณทาง FootJoy ด้วยรองเท้าดีมากนุ่มมากสบายมากไอ้คู่ใหม่เดี๋ยวไปลองก่อนแล้วเดี๋ยวจะทำรีวิวให้นะจ๊ะ แล้วก็อีกอันนึงคือแบรนด์แว่นกันแดดครับ Light Pro อันนี้ใส่สบายตามากเพราะมันติดถึงนี่เลยนะครับรุ่นที่ผมใส่ LP 005ยังไงก็ไปตามกันได้นะจ๊ะเพราะว่า Light Pro นั้นเป็นอุปกรณ์ป้องกันสายตาหรือแว่นของคนไทยราคาไม่แรงมากแล้วก็คุณภาพดีมากนะฮะและถ้าพี่ลิฟดูอยู่นะครับขอให้กันพี่ <laughs> โอเคครับประมาณนี้ก็ยังไงก็เจอกันใหม่รอบหน้ารอบนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย